สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกจันทร์ ม่วงระย้า
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ ทองทิม วันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนวัดยานนาวาครับ
ซึ่งในปีนี้เราได้เชิญคุณแม่ดีเด่นของแต่ละระดับชั้นมาด้วยนะคะ
เราไปรับชมภาพบรรยากาศในกิจกรรมกันเลยครับ โรงเรียนวัดยานนาวาจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา ประจำปี 2566 โดยมีนางนิชาขออาพัฒน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธี และมีคุณแม่ดีเด่นของแต่ละระดับชั้น เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย คุณครูวิไลลักษณ์ ศักดิ์สถาพร หัวหน้ากิจกรรมได้กล่าวรายงานความสำคัญของการจัดกิจกรรมในวันนี้
เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความกตัญญูระลึกถึงพระคุณของบุพการี
ประธานในพิธีรับรายงาน จากนั้นตัวแทนนักเรียนถวายพานพุ่ม และนางนิชาขออาพัฒน์ ประธานในพิธี เปิดกรวยดอกไม้และถวายพานพุ่มเป็นลำดับสุดท้าย จากนั้นได้กล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ณ พระบรมสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง และร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีพระแม่ไทย ต่อมา ประธานในพิธี ตัวแทนครู ตัวแทนคุณแม่ดีเด่น และตัวแทนนักเรียน ได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคล ตามด้วยการรำถวายพระพรของชมรมนาฏศิลป์ ฝึกซ้อมโดยคุณครูวรลักษณ์ สุวรรณจิต นางนิชาขออาพัฒน์ ประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรแม่ดีเด่นให้กับคุณแม่ที่มาร่วมกิจกรรมทั้ง 13 ท่าน และถ่ายภาพร่วมกัน จากนั้นตัวแทนคุณแม่ได้ขึ้นมากล่าวแสดงความรู้สึกต่อลูก
ให้เชื่อฟังพ่อแม่โตขึ้นจะได้ไม่ลำบาก จะได้เป็นคนมีระเบียบนะคะ
ตัวแทนนักเรียนกล่าวความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่ พร้อมทั้งแสดงโฟล์กซองในเพลงอิ่มอุ่น ฝึกซ้อมโดยคุณครูพิช ศิลานิล
ความรักทั้งหมดทั้งปวงในโลกนี้รวมกัน ก็ไม่เท่าความรักของแม่คนหนึ่งที่มีต่อลูก ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามี ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ปิดท้ายด้วยการมอบเกียรติบัตรให้นักเรียนที่ชนะการประกวดระบายสีในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ พร้อมทั้งถ่ายภาพร่วมกัน
แม่คนที่สองของเราก็คือคุณครู นะแม่คนแรกก็คือคุณแม่ ที่ให้กำเนิดเรามานะคะ
สำหรับวันแม่ในปีนี้นะครับ น้องๆทุกคนอย่าลืมบอกรักคุณแม่ด้วยนะครับ
ไม่ใช่แค่เฉพาะวันแม่นะคะ เราควรบอกรักแม่ทุกๆวันเลยค่ะ
ใช่ครับ และควรเป็นเด็กดีของคุณแม่ทุกๆวันเลยครับ ตอนนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ